ไหนแกะได้ไหม อ่า ว้าย หลุด
Tewnew Channel
ครับสวัสดีค่ะพี่เมย์สวัสดีครับออนิววันนี้จะมาทำอะไรเอ่ย
ไอติมปีโป้
อ้าววันนี้เราจะมาทำไอติมปีโป้นี่ค่ะปีโป้อ่ะเด็กๆแกะปีโป้กัน
กินกัน แม่ดูขอกลับมา
ได้แกะเลยแกะแล้วก็เอาไว้นี่ใส่ไว้นี่ในนี่เลยครับ วันนี้จะพาเด็กๆมาทำไอศครีมปีโป้อ้าว หนูก็บีบ โอเค
โอ๊ย โอ๊ย
อ่ะพี่เมย์ทำได้ไหม อ่า ให้เด็กๆแกะปีโป้กันก่อนค่ะ โอเค ว้าว ไหนแกะได้ไหม อ่า ว้าย หลุด <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่โอเควางนี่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 
โอ๊ย
อ่าเอาใหม่ครับพี่เมย์แกะได้ไหม
โอ้
ว้าว
ฮ่าฮ่า
เสร็จหรือยังคร
เสร็จัแล้ว
บ อ่านี่ค่ะเด็กๆแกะปีโป้เสร็จแล้วเราต่อไปเราจะหั่นปีโป้ ต่อไป แม่หั่นเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาปีโป้นี่ค่ะไปวางในพิมพ์ อ่ะเอานิ้วกัน อ่ะพี่เมย์ก็วางเลยค่ะ เอาสี นี่นี่เอาสีเอาสีไหน
แม่หนูเอาไปวางตรงนี้
สีเขียว ได้ ในพี่เมย์อ่าพี่เมย์ก็เรียงอ่ะอันนิ้วก็เรียงเรียงในเท้าอันนิ้วเรียงในเท้าสิ จะได้เป็นเท้าเท้านี่ค่ะ
เท้าเมียว
เท้าเมียว อ้าวอันนิ้วก็จะเป็นเท้าสีแดงอย่างนี้ค่ะ
เสร็จแล้ว
ฮะพี่เมย์เสร็จแล้วเดี๋ยวนะดูของอันนิวกันโอเค ของอันนิวเสร็จเรียบร้อยดูของพี่เมย์ค่ะ สีเขียวกับสีส้มแล้วกัน โอเค ต่อไปเสร็จแล้วใช่ไหมเอานมเทลงไปให้เต็มพิมพ์ของเราค่ะอ่ะพี่เมย์ เอานมเทให้เต็มค่ะ
มีไปเลยนะ
อ่านี่ค่ะเด็กๆเทอ่าเดี๋ยวเอานิวพี่เมย์เทอีกค่ะพอแล้วเอาเร็วอ่าเทอีกค่ะเท เออ พออ่ะเติมอีกนิดหน่อยครับให้เต็มเติมอันนี้อันนี้อันนี้ล้นแล้วอ่าพอแล้วครับอันนี้พอล้นแล้วของอันนี้เสร็จแล้วพี่เมย์ค่ะเดี๋ยวดูของพี่เมย์กัน ใส่อีกค่ะพี่เมย์ใส่นี้ค่ะ
นี่ครับอร่อยอ่ะ
เต็มยังอ่า เสร็จแล้วนี่ค่ะเราก็ปิดแล้วเราก็จะเอาไปไหนก่อนเอาไปไหน
เราไม่ใช่ตู้เย็น
อ่าไปแช่ตู้เย็นเดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นไหมคะนี่เราปิดปิดซิลิโคนเรียบร้อยอันนี้ก็ปิดซิลิโคนเรียบร้อยเราไปแช่ตู้เย็นค่ะ ว้าว
เราแข็งแล้ว
ไอติมเราเป็นยังไงครับ
แข็ง
แข็งหรือยัง
แข็ง
แข็งแล้วนี่ค่ะไอติมเราแข็งแล้วอ่า อ่านี่ค่ะอ่าในของอันนี้ค่ะไปไหน นู่นไอติมของอันนี้อยู่นู่นค่ะของพี่เมย์ อ่าเราออกจากพิมพ์เรียบร้อยแล้วเราก็วางในจานเลยค่ะ อ่ะพี่เมย์วางในจานเลยค่ะ นี่จานนี่จานนี่จานนี่นี่จานหนูนี่ <laughs> โอเค
สีแดงเหรอคะ
อ่า วฮะ ไหน
นี่ เท้าเมียว
ว้าวไหนของออนิว เดี๋ยวของออนิวก่อน
เท้าเมียว
นี่ของออนิวดูเท้าเมียวออนิวบอกไอติมเท้าเมียวนะให้เพื่อนดูก่อน ว้าวนี่ของพี่เมย์
เฮ้ย
<laughs> ให้ของพี่เมย์ถือว่านี่ไอติมเท้าเมียว นี่ของพี่เมย์ล่ะคะ ว้าวนี่ของพี่เมย์เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ไอติมอะไรนะเราทำเมื่อวาน
ไอติมนมนม
นมกับอะไรครับ
นมกับนมวัว
นมกับปีโป้ อ่าอร่อยไหม ว้าวอร่อยไหม อ่ะสำหรับวันนี้ลาเพื่อนไปก่อนนะคะ
นมวัว
สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
นมวัว นมวัวบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ